สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
Facebook เพจกันจอมพลังช่วยสู้ของกันจอมพลัง ได้มีการเปิดภาพเอกสารลงตราครุฑ พร้อมข้อความของกันจอมพลังระบุว่าผมพูดกับพี่น้องทหารตำรวจที่รักเสมออะไรที่ทำให้ทหารกับตำรวจหน้าแนวปลอดภัยกับเข้าใกล้ชัยชนะในเวลานั้นผมทำหมด ผมอยากให้ทุกคนได้กลับบ้านไปเจอครอบครัวชุดเกราะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตพวกเขาได้จริง นอกจากนี้กันจอมพลังยังโพสต์อีกว่าเวลานี้ทหารตำรวจรบเสร็จแล้วสิ่งที่พวกเขาควรได้คือดอกไม้ไม่ใช่ก้อนหิน เอกสารระบุว่าขอรับการสนับสนุนแผ่นเกราะแข็งป้องกันกระสุนระดับ สี่ เรียนกรรมการผู้จัดการมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ เนื่องด้วยปัจจุบันได้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและอยู่ในห้วงระหว่างการรบปะทะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาซึ่งหน่วยมีกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ จึงมีความจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมของกำลังพลและอุปกรณ์พร้อมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอีกทั้งเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจและความเชื่อมั่นให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการป้องกันอธิปไตยและประชาชนในพื้นที่ หน่วยจึงขอรับการสนับสนุนแผ่นเกราะแข็งป้องกันกระสุนระดับ สี่ จำนวน สองร้อยห้าสิบ แผ่นจากมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ผ่านบริษัท และขอบคุณมาณโอกาสนี้จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการต่อไป ขณะที่เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา
เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภามีการจัดประชุมในส่วนของคณะกรรมาธิการโดยได้มีการเชิญกันจอมพลังเข้าร่วมประชุมเพื่อขอความอนุเคราะห์ในการให้เอกสารประกอบการตรวจสอบตามนโยบายเท่านั้น โดยช่วงท้ายของการประชุมนายกันจอมพลังได้แสดงหลักฐานที่ทหารส่งมาขอความอนุเคราะห์เกี่ยวกับถนนและโน้ตบุ๊ก กันจอมพลังกล่าวว่ารายการอื่นๆที่ทหารร้องขอเช่นคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กสำหรับใช้คำนวณการกดกระสุนใหญ่ เป็นสิ่งที่ทหารชั้นผู้น้อยต้องการอย่างเร่งด่วนโดยเชื่อว่ากองทัพมีงบประมาณอยู่แล้วแต่ในเรื่องของความรวดเร็วนั้นไม่แน่ใจว่าจะดำเนินการได้ทันเพียงใด ซึ่งจากสภาพที่เห็นก็เข้าใจได้ว่าหากมูลนิธิสามารถช่วยจัดหาได้ก็พร้อมจะดำเนินการเร่งด่วนเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย ส่วนกรณีเรื่องถนนทหารได้ส่งภาพถนนเดิมมาให้ดูว่าสภาพเป็นอย่างไรหากถนนชำรุดและไม่มีการเข้าไปช่วยเหลือการเดินทางก็จะลำบากโดยเฉพาะผู้บาดเจ็บจะเข้าออกได้ยากกันจอมพลังกล่าวว่าการดำเนินการเพียงสองวันสามารถทำได้แล้วจึงเสนอว่างั้นร่วมกันทำโดยให้ทางมูลนิธิสนับสนุนเพื่อให้เกิดการทำงานร่วมกัน ในส่วนของเอกสารกันจอมพลังกล่าวว่าหากทหารชั้นผู้น้อยหรือเด็กตัวเล็กๆไม่ได้รับผลกระทบก็รู้สึกยินดีและพร้อมช่วยเหลือให้ทหารชั้นผู้น้อยสามารถดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมทั้งนี้ยังได้กล่าวถึงเรื่องห้องน้ำว่าอยากเชิญคณะกรรมาธิการการทหารลงพื้นที่ดูหน้างานร่วมกันเพราะไม่สามารถทำได้ทั้งหมดด้วยตนเองและอยากให้คณะกรรมาธิการเห็นปัญหาจริงเพื่อร่วมกันหาทางแก้ไข สุดท้ายกันจอมพลังกล่าวถึงหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาว่าเป็นหน่วยที่มีประโยชน์และทำงานจำนวนมากพร้อมเชื่อว่าหากทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจในยามเกิดปัญหาประชาชนจำนวนมากก็ยินดีที่จะช่วยเหลือและไม่อยากให้มองว่าการที่ประชาชนเข้ามาช่วยกันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องตามระเบียบ แต่ควรมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมแรงร่วมใจเพื่อส่วนรวม